เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาหนักหนาเนี่ยก็แค่ unit นะครับแล้วก็ unit เนี่ยยังไงก็ติด slow ของคาตาคุริของเราเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับยังมีโทรุเนี่ยด้านหลังอีก เท่าไหร่เนี่ย4 5 6 7 7 ตัวนะครับทำการเคลียร์ raid ก็จะผ่านไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้อ้วนนะครับวันนี้เราอยู่กับรายการหนทางผ่าน EP ที่ 17 นะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยจำเป็นจะต้องลง 2 คลิปภายในวันนี้นะครับเราจะมี solo raid ด้วยกัน 2 raid นะครับเนื่องจากว่ามีอัปเดตใหม่เข้ามาในวันที่ 10 นะครับผมเราก็จำเป็นจะต้องลง raid solo raid เนี่ย2 raid ด้วยกันนะครับเป็น raid โบรอสกับ raid คิริโตะนะครับผมแต่ raid โบรอสเนี่ยเราได้ทำการลงผ่านไปแล้วใน EP ที่ 16 นะครับผมเพราะฉะนั้นเราจะมาสอนลง raid คิริโตะใน EP นี้กันนะครับเป็น EP ที่ 17 นะครับแล้วก็ขอแก้ข่าวสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ EP ที่ 16 นะครับเนื่องจากว่าผมน่าจะได้พูดอะไรเกี่ยวกับ raid ทั้งหมดที่อัปเดตเข้ามานะครับน่าจะเป็น raid ออฟของ G Lane นะครับแต่จริงๆแล้วผมเนี่ยเข้าใจผิดอ่านแบบผ่านๆเองนะครับเป็น raid ออฟของเจนนะครับหรือ raid ออฟของก่อนนะครับผมได้ทำการพูดผิดออกไปใน stream ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลผิดๆออกไปนะครับวันนี้เรามาขอแก้ข่าวกันนะครับผมเป็น raid ของกรนะครับผมโอเควันนี้สำหรับ raid คิริโตะนะครับผมจะพกตัวโบนัสเงินไปนะครับเป็น ทันจิโร่นะครับผมบวกโบนัสเงิน 20% นะครับถ้าเกิดใครไม่มีจะเอามิคาสะไปก็ได้แต่ต้องปิด skip wave เล่นนะครับ แล้วก็เป็นโทรุนะครับตัวทำ damage ของเราใส่ออฟระยะ 40% นะครับเป็นคาตาคุริใส่ออฟเป็นออฟลูกกตานะครับที่เพิ่มระยะ 10% ลดเงิน 50 แล้วก็เพิ่ม damage 15% นะครับผมต่อมานะครับเป็นไอดอลนะครับใส่ออฟอัลต้าเมจิกนะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นสปีดวากอนใส่ออฟยูนิเวอร์แซลนะครับตัวที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยจะมีเพียงแค่ 4 ตัวตรงนี้เท่านั้นนะครับผม ส่วนทันจิโร่เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่มีก็สามารถลงได้เหมือนกันนะครับผม main หลักเป็นโทรุนะครับ โอเคเดี๋ยวเราตัดภาพไปอยู่ใน raid ของคิริโตะกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ใน raid ของคิริโตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน raid ของคิริโตะเนี่ยจะมีทางออกเนี่ย1ทางนะครับสำหรับ unit ที่กำลังจะกระจายไปในทางอื่นๆนะครับผม เพราะฉะนั้นเราก็เปิดคูณ3ไปก่อนเลยนะครับในอันดับแรกเซตโทรุ1ตัวนะครับผม ไว้ด้านหน้านะครับก่อนที่จะเซตสปีดวากอนเลยนะครับเพราะว่าเราต้องการทำการเคลียร์ unit เนี่ยเพื่อไม่ให้มันกระจายตัวออกไปนะครับเราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับใครจะตั้งลาดไว้ก็ได้นะครับเพราะเราต้องการเคลียร์ unit ที่ บริเวณทางออกอย่างเดียวนะครับสำหรับโทรุตัวนี้นะครับผมหลังจากนั้นเราก็จะรอ wave ขึ้นนะครับหลังจากที่โทรุเราทำการเคลียร์ไปบางส่วนแล้วเราจะวางสปีดวากอนได้1ตัวนะครับผม เราก็จะรอให้โทรุเราเนี่ยทำการเคลียร์นะครับไปบางส่วนก่อนเราก็จะเซตสปีดวากอนนะครับผม เราก็จะเซตไปนะครับเสร็จแล้วเราก็จะรออัพเงินนะครับ ก็จะอัพเงินขึ้นไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอันดับแรกเลย ใน wave นี้ก็จะยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ นอกจากทำการอัพเงินนะครับ แล้วก็เซตไอจังไว้ 1 ตัวนะครับ เปิด buff ได้เลยนะครับ อัพโทรุขึ้นไป 1 ขั้นนะครับ กลับมาอัพเงินต่อนะครับผมแล้วก็วนกลับมาอัพไอจังได้เลยนะครับ แล้วก็อัพไอจังขึ้นไปอัพโทรุขึ้นมานะครับ ใน wave ที่ 4 อัพโทรุขึ้นมาอีก1ขั้นนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ส่วนตัวด้านหลังที่หลุดออกมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเซต โทรุไว้ด้านหลัง 1 ตัวนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผมนี่เซตบริเวณตรงนี้ 1 ตัวนะครับ เสร็จแล้วให้เราอัพ เงินขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ สลับอัพเงินเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อัพโทรุด้านหลังขึ้นมาด้วยนะครับ อัพ2ขั้นเท่ากันก่อนนะครับ เพื่อป้องกัน unit เนี่ยวิ่งหลุดเข้าบ้านไปนั่นเองนะครับผมเสร็จแล้วใน wave ที่6เนี่ยให้กลับมาสลับอัพเงินเหมือนเดิมนะครับ ตัวด้านหลังเนี่ยจะเห็นไหมว่าโทรุเราเนี่ยสามารถทำการตามเคลียร์ได้นะครับ โทรุด้านหลังของเราเนี่ยประมาณนั้นนะครับ ใน wave ที่ 7 เราก็จะอัพเงินได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะต้องทำการอัพโทรุด้านหน้าของเราเนี่ยขึ้นเพื่อทำการเคลียร์แอร์นะครับ จริงๆแล้วทุกคนน่าจะเจอปัญหาเดียวกันนะครับ นั่นก็คือโทรุเนี่ยจะติด skip wave ใน wave นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะปรับเป็น first นะครับ ตัวด้านหน้าเพื่อให้ทำการไล่เคลียร์แอร์ทั้งหมดนะครับใน wave นี้แล้วเราก็จะอัพเงินขึ้นไปนะครับ พอใน wave ที่ 9 เด้งนะครับ ให้เราเซตคาตาคุริและอัพ Full AOE ได้เลยนะครับ เพื่อไม่ให้ unit ส่วนมากเนี่ยหลุดออกไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็กลับมาอัพเงินนะครับ ส่วนเงินที่เหลือนะครับ ให้เราทำการอัพโทรุด้านหลังขึ้นไปได้เลยนะครับผม โทรุด้านหลังเนี่ยเราจะอัพถึงขั้นไฮบริดเหมือนกันนะครับ เพื่อให้ทำการช่วยเคลียร์ unit บางส่วนที่หลุดเข้าไปนะครับผม เราก็จะกลับมาสลับอัพเงินใน wave ที่ 10 เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนี้นะครับ ตัวหลังอัพเป็นไฮบริดแล้วให้เราปรับ large เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเราก็วนกลับมาอัพเงินได้นะครับ ทีนี้เราก็จะรออย่างเดียวแล้วนะครับ ในตอนนี้ รอ wave ถึง wave ที่ 12 เป็น wave สุดท้ายที่เราจะทำการอัพเงินนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะอัพเงินใน wave ที่ 12 จน Speed Wagon เนี่ยถึงขั้น max นะครับ แล้วเราก็จะทำการรอเงินนะครับ เพื่ออัพโทรุขึ้นขั้น 600,000นะครับผมแล้วก็จะไปเซตโทรุด้านหลังเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยเราก็จะปล่อยโทรุด้านหลังของเราเนี่ยทำการเคลียร์ unit ที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ตัวที่หลุดมาแล้วนะครับ เพราะเราอัพขั้นไฮบริดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วนตัววิ่งเนี่ยยังไงก็ติดวงของคาตาคุริเราอย่างแน่นอนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เราอัพโทรุขึ้นขั้น 600,000นะครับผมแล้วก็มาทำการเซตโทรุไว้ด้านหลังนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวต่างสถานะกันนะครับ อย่างเช่น first ใช่ไหมเราก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมครับ ปรับ large นะครับผม นะครับ มีตัวนี้ first ตัวนี้เป็น strong แล้วกันนะครับเป็น strong นะครับ ตัวนี้เป็นตีอ่อนแอแล้วกันนะครับ3 4 ตัวเนี่ยต่างสถานะกันนะครับ ทุกตัว อัพขึ้นขั้นไฮบริดอย่างเดียวก็พอนะครับ เราต้องการให้เคลียร์ตัวหลุดตัวหลังนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็อัพโทรุไว้สำหรับเคลียร์ตัวหลุดตัวหลังไว้แล้วเรียบร้อยนะครับผมถ้าเกิด ใครคิดว่า โทรุด้านหลังเนี่ยจะเอาไม่อยู่นะครับเรายังมีเงินเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเซตคาตาคุริไว้ด้านหลังด้วยก็ได้นะครับผมเซตคาตาคุริไว้ด้านหลังด้วยกันเหนียวนะครับกันเหนียวกันเหนียวเพื่อแบบวิ่งเข้ามาแบบโหปุ๊ดปาดเข้ามาเลยเดี๋ยวจะเคลียร์ไม่ทันอะไรอย่างงี้นะครับก็วางไว้ได้เลยนะครับเงินเราเหลือมากๆนะครับจะเซตโทรุเพิ่มให้เต็มแบบ เต็ม8ตัวเลยก็ได้นะครับตอนนี้เราแบบโอ้เฟื่องฟูมากนะครับอัพเงินแบบนี้คือเงินเหลือแบบสุดๆนะครับเนี่ยเราอัพขั้นไฮบริดได้แบบทุกตัวเลยนะครับแล้วเรามีตัวที่ตีแรงมากๆของเราเนี่ยอยู่ด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะเพราะว่าบอสเนี่ยโทรุตัว 600,000 ของเราเนี่ยโหตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตายนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีปัญหาหนักหนาเนี่ยก็แค่ unit นะครับแล้วก็ unit เนี่ยยังไงก็ติด slow ของคาตาคุริของเราเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับยังมีโทรุเนี่ยด้านหลังอีก เท่าไหร่เนี่ย4 5 6 7 7 ตัวนะครับทำการเคลียร์ raid ก็จะผ่านไปได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับโอเคครับผมสำหรับ raid คิริโตะในคลิปนี้ก็จบไปที่320 กว่าวินะครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้ถึง20ไลค์ด้วยนะครับฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปพูดคุยกันได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ